โอ้ยโอ้ยวันนี้บรรยากาศบ้านพี่เล็กหนาวเนาะ วันนี้ไม่เห็นพระอาทิตย์ทีตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมง จะเที่ยงแล้วค่ะ โอ้ยทุกทีภาคใต้จะไม่มีอากาศหนาวนะแต่ วันนี้อากาศรู้สึกจะหนาวค่ะ พี่เล็กต้องใส่เสื้อแขนยาวเลยวันนี้ อากาศหนาวอากาศหนาว หนาวมากเลยวันนี้เป็นไงเนาะดูก็มืดมืดฝนด้วย บรรยากาศมืดมืด ท้องฟ้าครึมครึมทั่วไปหมดเลย ไม่มีแสงอาทิตย์ไม่มีแสงตะวันวันนี้ ลมก็แรง ลมก็แรงนะ นะ ลมหนาวนะเนี่ย เหมือนกับจะมีฝนด้วย เอาไม่ถูกเลยวันนี้ บรรยากาศ ทั้งหนาวทั้งมืดฝน ทั้งลมแรง เห็นไหมท้องฟ้ามืดๆไปหมดเลย ขนาดนี้ก็ใกล้จะเที่ยงแล้วนะเนี่ย11 โมงกว่าแล้ว พามาดูดอกกุหลาบ กุหลาบเป็นช่อๆ ไม่ได้เป็นต้นนะกุหลาบนี้จะเป็น อะไรอะ คล้ายๆเสาวันเลย <laughs> ก็จะขึ้น อะไรเป็นย่านๆเป็น บอกไม่ถูกเนาะ ก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆไง ก็จะเลื้อยไปเรื่อยๆนะแต่ว่าถ้าเขาเป็นช่อแล้วก็จะสวยมากเลยเพราะว่า ช่อของเขาก็จะมีหลายๆดอก เป็นช่อ ตอนนี้กำลังไม่ใช่ กำลังขึ้นเสาไฟฟ้า <laughs> กำลังจะขึ้นเสาไฟฟ้าเลื้อย ตามเสาไฟฟ้าไป ยังไม่ได้ตัดเลย ต้องตัดไปเรื่อยๆนะเขาจะได้แตก ดอกเขาจะร่วงหมดแล้ว ดอกร่วงหมดแล้วแต่ดอกเล็กๆ ดอกเขาไม่ใหญ่ แต่กลิ่นเขาหอมดีอยู่ โอ้ยหนาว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 ลมหนาว ลมหนาวมาก อุ้ยไม่เคยเจอเนาะอากาศหนาวๆแบบนี้นะภาคใต้ แต่วันนี้มีความรู้สึกว่าหนาว หนาวจริงๆด้วย โอ้ยภาคใต้หนาวขนาดนี้เนาะทางเหนือทางอีสานเขาจะอยู่ยังไงเนาะ เป็นห่วงนะคะทุกๆคนรักษาสุขภาพดูแลตัวเองเยอะๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กันทุกคนนะคะ